สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดนะว่าทำไมพี่นะครับถึงแนะนำนะครับลูกแบดนะครับ kawasaki b1 นะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณนะครับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งหลอดนะครับเพราะว่าเฮ้ยถ้าเกิดในงบห้าร้อยบาทนะครับพี่อั้นถือว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีงบประมาณนะครับหลอดมากกว่าห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับคุณไปเล่นตัวอื่นได้เลยนะครับว่าของมันสัมพันธ์กับราคานะครับเพราะมีคนบางคนมาถามว่าพี่อั้นเนี่ยผมอยากจะได้แบบอะไรนะครับลูกแบดดีๆหน่อยแล้วงบประมาณผมไม่ค่อยเยอะเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยพี่อั้นก็จะแนะนำนะครับ kawasaki b1 ครับคือเนี่ยสิบสองลูกอ่ะได้ราคาไม่เกินห้าร้อยเนี่ยคือว่าคุ้มมากๆนะเพราะว่าได้ขนห่านนะแล้วก็เป็นวิถีที่เป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวพี่อั้นให้ดูนะหัวก๊อกเขาเนี่ยใช้หัวก๊อกแบบค่อนข้างจะดีนะไอ้นี่เหนียวด้วยเนี่ยพี่อั้นพยายามผ่าครึ่งนะครับเนี่ยปุ๊บเนี่ยดูนะครับ ไม่ออกอ่ะไอ้ตรงเนี้ยคุณดูดิเอาง่ายๆอ่ะนะครับไอ้ตรงเนี้ยยางเนี่ยไอ้ที่เขามาเคลือบตรงนี้ก็ดีมากนะครับอันนี้มันอาจจะดูหัวเล็กๆนะครับเพราะพี่อั้นเนี่ยเอาไอ้นั่นน่ะไปทุบกับพื้นนะมีดตัดไปทุบกับพื้นน่ะไอ้นี่ยังไม่ออกเลยไอ้นี่เหนียวมากแสดงว่าคุณภาพของตัวนี้ก็ดีนะเนี่ยแล้วก็ดูคุณดูในจุกข้างในก๊อกนี่ดิ นะครับพี่อั้นจับเนี่ยแล้วก็เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับมันอาจจะดูเล็กๆนะครับไม่เท่ากับอันนี้เพราะว่าพี่อั้นเนี่ยครับเอาไปติดพื้นแล้วก็พัวพัวพัวนะครับเพราะว่า กดไม่ออกอ่ะกดไม่ออกอ่ะต้องเอาแบบนะครับมีดก็ดีแต่ถ้าพัวกับพื้นน่ะไอ้นี่มันอาจจะเลยมีรอยบุบเข้าไปเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย แต่ความจริงอะเฮ้ยคือวัสดุอะมันดีมากเลยมันดีมากเลยดังนั้นนะครับก็แนะนำนะแล้วก็ถามว่าความทนก็ได้อยู่นะได้เกมหนึ่งอ่ะก็สองเซตก็ได้อยู่อ่ะหลังจากตีไปนะครับอ่ะดูดิ ก็สภาพนะถ้าเกิดเราตีกันเนี่ย ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะครับก็ถือว่าทนในระดับหนึ่งนะครับก็ใช้ได้ใช้ได้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับคุ้มค่าอยู่ ก็ นะครับใช้ได้เพียงแต่ว่าที่พี่อั้นเคยรีวิวไปครั้งแรกอ่ะบางทีมันก็อาจจะไม่สวยทุกลูกอ่ะนะครับขนมันไม่สวยทุกลูกแต่ว่าถามว่าไอ้ไอ้ขนที่ไม่สวยก็วิถีก็ดีอยู่นะแต่ถ้าเกิดเทียบกับห้าร้อยไม่เกินห้าร้อยไงก็ถือว่าได้อยู่นะครับโอเคครับก็ถือว่าดีนะจ๊ะนี่นี่จ้านี่นี่ให้ดูไหม โอเคเลยอ่ะโอเคเลยในงบห้าร้อยบาทนะครับวิถีดีได้ขนห่านด้วยก็ใครงบน้อยนะครับก็แนะนำตัวนี้ครับเล่นได้สองเกมอ่ะสองเกมนะครับหนึ่งเซตหนึ่งเกมสองเซตพูดผิดหนึ่งเกมสองเซตนะครับก็สภาพก็อยู่เงี้ยถามว่าถ้าเกิดตีเล่นๆอ่ะถ้าเกิดตีเล่นๆก็ได้หลายเกมอยู่นะถ้าเกิดตีเล่นๆอ่ะไม่คิดอะไรมากนะก็ได้วันหนึ่งอยู่นะแต่ถ้าเกิดคุณเล่นแบบเกมกับเพื่อนแบบคิดมากครับก็อ่ะได้เกมหนึ่งอ่ะสองเซตก็รู้ว่าใครแพ้ชนะไปอ่ะแล้วอีกลูกหนึ่งก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยเนี่ยพอหลังจากตีเห็นไหมหนึ่งเกมเนี่ย ผลก็ประมาณเนี้ย นะครับสภาพมันก็อยู่เงี้ย ก็ได้อยู่นะเพราะว่าเพื่อนพอลูกนี้ไปตีต่อเล่นๆนะครับแบบไม่คิดมากนะกับเพื่อนเนี่ยเฮ้ยมันก็ยังได้อยู่นะมันก็ยังได้อยู่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดพอเราเล่นเกมแบบ นะครับเป็นเกมแบบในคอร์ตไงที่มันให้มันต้องมีการแพ้ชนะแบบจริงจังนิดนึงอ่ะไอ้นี่ก็ถือว่าไม่ได้นะเพราะว่าพอมันเละขนาดนี้เขาก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ที่ชอบที่สุดก็คือนะครับในงบห้าร้อยบาทอ่ะวิถีวิถีมันดีพอๆกับไอ้ตัวละหกร้อยอ่ะไอ้ตัวละหกร้อยนะครับแล้วความทนก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วมีบางคนอาจถามว่าพี่อั้นแนะนำไม้แบตลูกแบตที่มันเกินหกร้อยหน่อยดิบางยี่ห้อพี่อั้นพี่อั้นก็บอกอย่างนี้เสมอนะครับว่าเวลาที่พี่แนะนำอ่ะเกี่ยวกับลูกแบตนะครับลูกแบตอ่ะมันจะมีอยู่นะครับสองอย่างคือยี่ห้อที่มีเกรดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเกรดหนึ่งก็คือเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาหน่อยแล้วก็สอง สาม สี่ก็คือโปรบางรุ่นก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่ดีที่สุดนะครับคือคุณเลือกรุ่นอันดับสูงสุดคือสี่หรือห้าแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าพี่อั้นเบอร์สี่หรือเบอร์ห้าเนี่ยมันแบบอะไรเกิน budget ไปอ่ะสาเหตุเพราะว่ามันก็หลักพันเลยนะมันก็พันพันบาทเลยนะหรือเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยผมไม่มีนะครับบางรุ่นก็พันสองร้อยเก้าสิบนะที่มันเป็นเกรดดีๆอ่ะผมไม่มีงบขนาดนั้นงั้นคุณก็เล่นเบอร์สามเลยครับเบอร์สามคุณอย่าไปเล่นเบอร์หนึ่งเบอร์สองอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับมันก็จะดูแบบธรรมดาไปหน่อยครับโอเคครับไอเนี่ยครับก็ถือนะครับว่าเป็นในงบของห้าร้อยบาทอ่ะตีได้ตีได้นะครับก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็จะมีช่องทางธนาคารออมสินที่อยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าสามารถนะครับสมัครนะครับเป็นสมาชิกในช่องพี่อั้นได้เพื่อ support พี่อั้นแบบรายเดือนนะครับผมโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า